ไม่ต้องเป็นหมอยาเป็นอะไรต้องซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนคนหนึ่งนี่ก็ต้องซื่อสัตย์แล้วนะคะ หมอยาใช่มันต้องมีความซื่อสัตย์เพราะเราทำยาให้คนอื่นกินมันก็ต้องซื่อสัตย์แต่ว่าทุกคนแหละค่ะมันต้องซื่อสัตย์มันเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์ถ้าไม่มีตรงนี้อย่าทำอย่างอื่นเลยค่ะมันไม่สำเร็จหรอกค่ะ ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องจะตายก็ตายค่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้วนะเขากำหนดมาว่าตายเมื่อไหร่ตายยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะนี่คือทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเราไม่ต้องกลัวค่ะก็ความดีเท่านั้นแหละที่จะชนะได้นะคะปกป้องเรา ทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงยาทุกคนเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตไม่ใช่เหรอเขาเกิดมาเขาก็ต้องมีชีวิตอยู่แล้วการที่เขาต้องดิ้นรนหาเงินมาเพื่อซื้อยาเนี่ยยามันควรจะถูกลงแล้วมันไม่ถูกเนี่ยอันนี้มันเขาผิดเหรอคะเขาไม่ได้ผิดนะเราสิผิดเราทำไมเราไม่ทำยาให้มันถูกลงให้เขาสามารถเข้าถึงยาได้ ในโลกนี้เนี่ย มันมีคนเป็นเอดส์เยอะมากนะคะโดยเฉพาะที่แอฟริกาตอนนั้นน่ะ38 ล้านคนเป็นเอดส์30 ล้านคนอยู่ในทวีปแอฟริกาซึ่งเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับยาอยู่แล้วเพราะเขายากจน ทำไมเราทำยาได้แล้วทำไมเราไม่ไปสอนให้เขาทำยาบ้าง เราต้องสอนคนให้ตกปลาไม่ใช่เอาปลาให้เขา อันนี้คือความพยายามค่ะไม่ว่าทำอะไรก็ตามถ้าพยายามมันก็จะสำเร็จค่ะ